สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกๆเรื่องราวนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันเพิ่มพลังเราให้หนักแน่นมั่นคงนะคะ ทุกคนนะ กับพลังจิตใจของเรารักและก็เคารพตัวเองให้มากๆ คุณจะเจอพลังงานที่เข้ามารักและเคารพคุณดั่งตัวตนของคุณเช่นกันนะคะ เพราะว่ารักแท้เขาจะไม่ทำให้เราเสียใจ รักแท้เขาจะดูแลและปกป้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะ คอย healing จิตใจซึ่งกันและกันให้มีความสุขนะคะ support หัวใจซึ่งกันและกันเนาะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราก็จะมาส่อง energy ให้กับทุกๆคนนะคะว่า ใต้จิตลึกๆของเขาคิดอะไรอยู่นะคะ กับ 3 สำรับไพ่นะคะทำสมาธิให้นิ่ง เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกล่องที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่สำรับนี้นะคะ กับ topic ของเรามาส่องเขากัน energy เขากันนะคะว่า ใต้จิตลึกๆของเขาคิดอะไรอยู่นะคะ เรามาดูซิใต้จิตลึกๆของเขาคิดอะไรอยู่ของคนกองที่ 1 ค่ะ 8 ถ้วย คิดหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยวางไว้ มันเหมือนว่าจะทำอะไรไม่ได้นะคะ กับความอ้างว้างนะคะ 4 ไม้เท้า เขาอยากแต่งงาน อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ เขายังมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับว่าคุณต้องเดินจากเขามาแน่เลย ตัวตนของคุณเป็น Queen of Pentacles เขาเป็นธาตุดินนะคะ ขึ้นเป็นธาตุดิน ตัวตนของคุณเป็นราชินีเหรียญค่ะ ผู้เป็นคนที่แบบมีความอีโก้นะคะ มั่นคงนิ่งและสงบมากเลยนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจเดินจากเขามาก็ได้เนาะนะคะ มันเหมือนกับมีอะไรที่ยังคงเหมือนกับจะเป็นไปต่อได้ แต่มันก็ปล่อยไว้อะไรที่รู้สึกว่าค้างคา หรือเขายังคงรู้สึกยังอยากที่จะทำอะไรให้มันเหมือนเดิม จากที่เคยพูดไว้ จากที่เคย แพลนในเรื่องของการแต่งงานการพูดคุยอะไรไว้ เขาอยากให้เป็นไปอย่างนั้น สี่ไม้เท้าคือการได้แต่งงาน การได้สานความสัมพันธ์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา อัศวินเหรียญคือความมั่นคง อยากที่จะเดินหน้านะคะ เอาความมั่นคงเนี้ย เอาความรู้สึกที่ยังคงเหมือนเดิมกับคุณทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาคุณเหลือเกินนะคะ คุณกับเขาอะต้องไม่เข้าใจกันแน่เลยนะคะ justice ความไม่เข้าใจต้องทะเลาะกัน ต้องมีใครคนนึงหันหลังให้แก่กันนะคะ หรือว่านิ่งจากกันไปเพราะฉะนั้นตัวตนของคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เรียบหรูนะคะ เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ support ดูแลตัวเองได้มั่นคง แล้วก็มั่งคั่งในตัวตนของตัวเองมาก แล้วก็มีความมีอีโก้เหมือนกันนะคะ มีความ ที่นิ่งแล้วก็เงียบสุดๆ รักความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ชอบอะไรที่แบบว่า ชิลๆสบายๆ สมถะจริงๆ บางครั้งก็ดู อารมณ์หรือว่าการกระทำไม่ค่อยออกว่ารู้สึกคิดหรือว่า จะรู้สึกแบบไหนนะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่เก็บความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ได้ดี ไม่ค่อยแสดงออกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะ ขอความยุติธรรมหรือว่าประนีประนอมหรือว่าพูดคุยกันให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ขออีกหนึ่งใบ จริงๆจะจับ5ใบขอ1ใบดีกว่า ตัวตนของเขาเป็น The Emperor ค่ะ แม่นะคะ คุณธาตุดินหรือเขาธาตุดินก็ได้นะคะ แต่ตัวตนของเขาขึ้นชัดเจน The Emperor ผู้นี้ดูสิ ดูเท่นะคะ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆกว่าคุณก็ได้ แก่กว่าคุณมากๆก็ได้ค่ะ 10 กว่าปีก็ได้เนาะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้าอายุน้อยกว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มาก นิ่งมาก เงียบมาก ขี้หึง ขี้หวงนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ ดูดีมี power ดูมีความเป็นผู้นำ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้คุณหรือเขา แล้วคุณนิ่งมากเช่นกัน เขาก็นิ่งมากเช่นกันนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่แบบ มีความชัดเจนในตัวเองอะนะคะ แต่พูดบางทีพูดน้อยแสดงออกน้อย แต่ถ้าพูดแล้วแสดงออกก็คือชัดเจนแล้วก็จริงจังหนักแน่นนะคะ ตัวตนของเขาเนี่ยนะคะ ก็ชัดเจนเหมือนกัน ชัดเจน แล้วก็มีความ รักก็รัก ชอบก็ชอบ ใช่ก็คือใช่ แต่มันอาจจะมีเรื่องราวที่คุณกับเขาอาจจะไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นแหละค่ะ ความทะเลาะกันไม่เข้าใจอะไรก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นได้นะคะ ทั้งสองฝ่ายเนาะ เพราะฉะนั้นความรักก็คือทะเลาะกันบ้าง งอนกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขายังคงมั่นคงกับคุณเหมือนเดิม คือขึ้น The Emperor เป็นความชัดเจนอยู่แล้ว ชอบก็ชอบ รักก็รัก ใช่ก็ใช่ ชัดเจน แล้วก็อยากที่จะเดินหน้าต่อสู่ความสัมพันธ์ด้วย ที่เขาอยากแต่งงานกับคุณ อยากที่จะเข้ามาขอความยุติธรรม แล้วก็เดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็อยากแต่งงานกับคุณ อาจจะเป็นการแต่งงานครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นระดับผู้นำขึ้นไปก็ได้ค่ะ ถ้าไม่เป็นระดับผู้นำเขาก็สามารถ support ดูแลให้คุณได้ คนนี้อาจจะรู้สึกว่า ดูจากพลังอาจจะอายุมากกว่าคุณมากก็ได้ อาจจะดูมีเครา อาจจะดูแบบ คือเป็นคนดูดีมีเสน่ห์อยู่เลยนะคะ เป็นคนดูดีมากๆ และเป็นคนที่แบบดูควบคุมนะคะ ส่องคุณอยู่ไกลๆ ส่องคุณแบบเก็บทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ คนคนนี้ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา เพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกนะคะ ไม่ใช่สิ จิตลึกๆนะคะ ใต้จิตลึกๆของเขาคิดอะไรอยู่นะคะ เขาอยากที่จะแต่งงาน อยากที่จะเข้ามา ประนีประนอมหรือว่าพูดคุยกับคุณนั่นเอง เขายังมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อยากแต่งงานจิต นะคะ ใต้จิตลึกๆของเขาเขาอยากแต่งงานนั่นเอง เพราะมันอาจจะเป็นการแต่งงานครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้ เพราะถ้าเขาอายุมากกว่าคุณ มากๆนะคะ The Emperor ผู้นี้เนาะ คนกองที่1นะคะ แม่นะคะ ชัดเจนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ วันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับไพ่สำหรับนี้นะคะ topic ของเราค่ำคืนนี้ก็มาส่อง energy ให้กับทุกคนค่ะว่าใต้จิตลึกๆของเขาคิดอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่2ใต้จิตลึกๆของเขาคิดอะไรอยู่คะ Hermit นะคะ กำลังเดินตามหาหัวใจความรู้สึกของตัวเองอยู่ เขากำลังนิ่ง ใช้สมาธิใช้สติ ใช้ความสงบ นะคะ แล้วก็คิด ค้นหาหัวใจค้นหาความรู้สึกต่างๆนะคะ สงบและปล่อยวาง แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพื่อคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆมากมาย และรอการเดินหน้านะคะ ลุยและเดินหน้าอย่างจริงจังเห็นไหมหน้าจริงจังมากนะคะ และก็ธาตุลมนะคะ อัศวินดาบ เข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ แบบผู้ใหญ่แบบตัวต่อตัวแบบชัดเจน ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความกระจ่าง อะไรที่มันรู้สึกว่านิ่งๆนะคะ เงียบๆ หรืออะไรที่ไม่เข้าใจกัน เขาอยากที่จะเคลียร์นะคะ พูดคุยกันอย่างตรงๆ แล้วอย่างเคลียร์ให้กระจ่างไป สี่เหรียญ เขายังหวงแหนคุณอยู่เลย ปิดประตูหัวใจ นะคะ สี่เหรียญคือความกัก การหวงแหน The Hangman หวงแหนคุณหึงหวงคุณอยู่ไกลๆค่ะ แล้วก็ ให้เวลานิ่งต่างคนต่างนิ่งกันไป Devil แต่ในใจเสน่หาคุณมากๆ สามถ้วยอยากพบเจอคุณมากๆค่ะนะ ก็คือเป็น wording แต่ละใบเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เขา หวงแหนคุณแล้วก็หึงหวงคุณอยู่ในใจมากๆนะคะ ยังคงกักในเรื่องของความรู้สึกยังไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปจากความรู้สึกเขาได้เลย ใต้จิตลึกๆของเขารู้สึกมีความเสน่หา Devil นะคะเสน่หา crazy เสพติดจดจ่อหมกมุ่น <laughs> นะคะหมกมุ่นคือแบบว่าคือความรู้สึกของความโหยหาความเสน่หายังคงต้องการคุณยังคงที่มีคุณอยู่ในหัวใจยังคงคิดนึกฝันนึกเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็อยู่ในความคิดและจิตใต้จิตลึกๆของเขานี่แหละที่มันรู้สึกอยู่ภายในจิตใจเพราะฉะนั้น มันเป็นอารมณ์ของการที่นิ่งแล้วก็ปล่อยวางรอคอยให้มันผ่านพ้นรอคอยที่จะได้เข้ามาพบเจอกับคุณสามถ้วยนะคะอยากพบเจออยากพูดคุยอยากปรับความเข้าใจอยากมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณ การที่ยังปิดตายความรู้สึกกักอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ยังคงไม่ได้บอกหรือรอคอยที่จะได้เข้ามาพูดคุยกับคุณพบเจอกับคุณเพราะว่าอัศวินดาบออกมาการเข้ามาฟาดฟันเข้ามาพูดคุยกันอย่างเปิดอกแบบเป็นผู้ใหญ่แบบมีเหตุผลชัดเจนคุยกันแบบ ตรงๆเลยดีไหมนะคะว่าเราจะเป็นยังไงเคลียร์กันให้กระจ่างเลยนะคะความรู้สึกที่มันอยู่ภายในใจนะคะมันรุ่มร้อนมันต้องการนะคะที่จะคุยมันต้องข่มอารมณ์หรือว่าข่มอารมณ์ว่ายังไงนิ่งอยู่คนเดียวว่ายังไงก็ยิ่งคิดถึงมากเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นสามถ้วยคือการอยากให้เรื่องราวระหว่างคุณเขากลับมาเป็นเรื่องราวดีๆความรู้สึกดีๆหรือว่าอยากให้คุณและเขายังคงเป็นเพื่อนกันมีมิตรภาพดีๆนะคะด้วยกันอยู่ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้เนาะบางวันอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าตัวเอง คุณอาจจะชิลๆกับตัวเองมีความสุขกับตัวเองแต่อยู่ก็อาจจะได้รับ message จากเขาเด้งขึ้นมาแบบงงๆก็ไม่คิดว่าเขาจะส่งมาหรือว่าอะไรมาแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาอยากที่จะคุยกับคุณมากๆเลยเนาะและนั่นแหละความรู้สึก ใต้จิตลึกๆในใจคือยังต้องการนะคะยังต้องการคุณมากๆอยากที่จะเจอกับคุณอยากให้เรื่องราวคุณของเขามันเป็นอะไรที่มีความสุขอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คงยังตัดคุณไม่ขาดแน่นอนก่อนนอนก็ต้องมีอะไรที่รู้สึกว่า crazy เสน่หานะคะคิด ไปนู่นไปนี่มากมายนะคะ <laughs> คงจะรู้นะคะว่าคืออะไรเพราะฉะนั้นการได้อยู่นิ่งๆต่างคนต่างนิ่งหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างมันทำให้รู้สึกว่าได้ค้นพบความรู้สึกในใจความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจนะคะ ตกผลึกนะคะบางสิ่งบางอย่างในใจเหมือนกับว่าใต้จิตลึกๆได้เหมือนกับคิดไปคิดไปรู้สึกลึกๆไปเหมือนเดินตามหาความรู้สึกตัวเองค้นพบอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากที่จะพูดคุยกับคุณให้กระจ่างและเข้าใจนะคะก็ยังคงกักแล้วก็ยังคงนิ่งไว้เพื่อที่จะอยากที่จะมาเจอคุณกับใจอยากมาเจอกับคุณใจแทบขาดนะคะอะไรแบบนั้นนะเดวิลกับสามถ้วยนะคะนิ่งแต่ในใจนี่ก็รุ่มร้อนเพราะอยากจะเจอกับคุณมากๆอยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขากลับมาเป็นอะไรที่มีความสุขกันเหมือนเดิมนะคะอย่างน้อยก็คงไว้ความเป็นเพื่อนก็ดีเพราะตัดคุณไม่ขาดจริงๆใต้จิตลึกๆของเขานะคะทุกคนนะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมค่ะฟังไว้เป็นอะไรดีๆก่อนนอนในวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกสำรับที่ 3 นะคะ ไพ่สำหรับนี้เนาะ topic ของเราค่ำคืนนี้มาส่อง energy ให้กับทุกคนค่ะว่า ใต้จิตลึกๆของเขาคิดอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิของคนกองที่ 3 ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่ 3 ใต้จิตลึกๆของเขาคิดอะไรอยู่คะเด็กถือเหรียญ อยากได้โอกาส เห็นไหมคะว่า ยืนตรงแล้วก็จ้องมีความตั้งใจ ถือเหรียญเนี้ย ถือความเป็นรูปธรรม ถือความจริง ถือความรู้สึกที่ยังคงมั่นคงเนี่ย หนักแน่นน่ะ อยากได้โอกาสนะคะ อยากได้โอกาสจากคุณนะคะ แล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อได้ ยังคงตั้งใจมั่นคงอยู่ที่เดิมนะคะ รู้สึกกับคุณเหมือนเดิม The Moon อึดอัดนะคะ อึดอัดไม่สบายใจ เสียใจ เศร้า เหงา นะคะ อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขารอโอกาสจากคุณมากๆเลยนะคะ เขารอคอยโอกาสจริงๆเนาะ เป็นความคิดถึงค่ะ แล้วก็ความอึดอัด ความไม่สบายใจ ไพ่ออกมาเอง 8 เหรียญ Justice เขาก็ทำงานนะคะ ทุกวัน แล้วก็ 8 เหรียญคือยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ความรู้สึก Justice อยากได้รับความยุติธรรม 3 ถ้วย อยากพบเจอนะคะ อยากมีช่วงเวลาความสุขกับคุณเหลือเกิน 8 เหรียญคือยังคงเหมือนเดิมกับคุณทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าความรู้สึกหรืออะไรก็ตาม นิ่งๆ แต่ยังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันก้าวต่อไปได้นะคะ อยากที่จะทำอะไรแบบทุกวันทุกวัน แต่ที่จะประสบความสำเร็จนั่นเอง เหมือนกับว่าจดจ่อกับความรู้สึก จดจ่อกับตัวเองทุกวันเพื่อที่จะอยากที่จะได้มีโอกาสเข้ามาพบเจอกับคุณนะคะ ตัวตนของเขาเป็นราชาถ้วยธาตุน้ำ เขาเป็นคนที่อบอุ่น จิตใจดี friendly ดูดี มีเสน่ห์นะคะ ดูอ่อนโยน ดู sensitive ดูน่ารัก ดูขี้เล่น ดูเป็นคนจิตใจดีดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักธรรมชาติ เป็นคนสุขุม เป็นคนที่แบบคนชอบเข้าหาให้อยากได้คำปรึกษาคำแนะนำจากเขานะคะ เป็นคนที่มีทั้งอารมณ์มีทั้งเหตุผลควบคู่กันไป แล้วก็แสดงออกนะคะ ได้ดีไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปในเรื่องของความรัก มีเหตุผลแล้วก็อารมณ์ควบคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเข้ามาพบเจอกับคุณหรือว่าได้รับโอกาสการพัฒนาความสัมพันธ์ การได้พบเจอมีเรื่องราวที่ดีๆด้วยกันนะคะ อาจจะเป็น การได้คุยกันดีๆ พูดจากันดีๆ การได้เข้ามาขอโทษ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเท่าเทียมกันหรือว่าเสมอภาคกันนะคะ ประนีประนอมกันแล้วก็เดินหน้าไปต่อกันได้ หรือให้ความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่เป็นความสัมพันธ์ที่ดี ยังคงเป็นเพื่อนกันนะคะ อะไรแบบนี้ เพราะในใจของเขาแล้วเขารู้สึกคิดถึงคุณ แล้วก็8เหรียญก็ยังคงมั่นคงเหมือนเดิมทุกวัน เหมือนกับว่าถ้ามีโอกาสทำได้เขาก็จะทำนะคะ ถ้ามีโอกาสเจอได้เขาก็จะมาเจอกับคุณ เพราะฉะนั้นเด็กถือเหรียญคือการ รอโอกาสที่จะเข้ามาถึง รอโอกาสที่จะได้รับจากคุณนั่นเอง เพราะมันมีความอึดอัด มันมีความคิดถึงไม่สบายใจอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีเรื่องราวอะไรกันที่ขัดแย้งกัน หรือว่าไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น นะคะ ก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้น เขาอยากที่จะ ทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเกิดขึ้นจริงๆเหลือเกิน เป็นรูปธรรมสามารถพัฒนาต่อไปได้นะคะ แล้วก็ยังคงแบบ เหมือนกับว่าเดินหน้าสู่ความเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ค่อยขยับสถานะความสัมพันธ์กันนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นใต้จิตลึกๆของเขาอยากที่จะได้รับโอกาสจากคุณ ได้เข้ามาสานความสัมพันธ์ ไปต่อความสัมพันธ์แบบที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกดีๆกลับมาให้กันเหมือนเดิม ได้พบเจอ ได้พูดคุย ได้ปรับความเข้าใจ ได้ประนีประนอมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะคะ เพราะเขาก็เป็นคนที่คิดมากด้วย คิดเยอะด้วยนะคะ และเป็นคนที่เหมือนกับว่าอาจจะมีเซนส์สัมผัสอะไรได้ดี คุณอาจจะรู้สึกว่าบางครั้งเขาอาจจะนิ่งมากๆหรือไม่ค่อยพูดหรือความรู้สึก ถ้าเขาคิดมากหรือคิดเยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาเหมือนกับคุณอาจจะเห็นสายตาที่เศร้าๆหรือว่า เซนซิทีฟจากเขาออกมาก็ได้นะคะ เป็นคนที่ แต่ก็เป็นคนที่หนักแน่นเช่นกันนะคะ ควบคุมอารมณ์แล้วก็เหตุผลของตัวเองควบคู่กันได้ดีนะคะ เป็นคนที่โรแมนติกแล้วก็น่ารักเช่นกัน เพราะฉะนั้น ถ้าจิตใจเขานะตอนนี้ถ้าเขาเศร้าหรือเขามีปัญหาอะไรเขาอาจจะร้องไห้อยู่ในใจ เก็บไว้อยู่ในใจนะคะ ค่อนข้างคิดมากคิดเยอะด้วย จะตัดสินใจทำอะไรก็ต้องคิดให้ดีให้ถี่ถ้วนก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใต้จิตลึกๆของเขาคิดอะไรอยู่ อยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะ อยากเข้ามาพบเจออึดอัดไม่สบายใจยังคงมั่นคงเหมือนเดิม อยากที่จะพูดคุยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน เข้ากันได้นะคะ พูดคุยได้ มีความสุขหรือว่าได้มีช่วงเวลาด้วยกันดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนกองที่3ก็ประมาณนี้เนาะนะคะ ก็ฟังไว้เป็นพลังงานดีๆก่อนนอนในค่ำคืนนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ฝันดี สวัสดีค่ะ